สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาที่บ้านนะครับ หลังจากไปอยู่ที่สวนมาเสียนานนะครับ บ้านก็ สภาพแบบนี้นะครับ รกๆหน่อยนะครับ หน้าฝนด้วย เดี๋ยวผมจะมาตัดหญ้านะครับ ตัดแต่งกิ่งไม้ครับ เริ่มที่รั้วหน้าบ้านนะครับ แล้วผมก็ใช้เครื่อง ตัดแต่งกิ่งไฟฟ้านะครับ อันนี้ผม สั่งมาจาก Lazada นะครับ ประมาณ น่าจะ 2,000 กว่าบาทนะครับ ซื้อมาประมาณ 4-5 ปีได้แล้วนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามาก ราคา 2,000 กว่าๆนะครับ ใช้มาแบบ ทนทานมากนะครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ รั้วหน้าบ้าน ซึ่งตอนนี้รกมากเลยนะครับ เครื่องนี้ก็ตัดง่ายนะครับ ใช้ ไฟฟ้านะครับ เบาแรงได้เยอะเลยครับ เครื่องนี้ ใช้ทนด้วยนะครับ นี่นะครับรั้วหน้าบ้าน หลังจากตัดเสร็จก็ โล่งๆหน่อยนะครับ สะอาดสะอ้าน นี่นะครับ ใช้เวลาตัดไม่นานมากนะครับ ใช้เครื่อง ตัดแต่งกิ่งไฟฟ้า เดี๋ยวเราจะมาตัดตรงพุ่มต้นข่อยตรงนี้นะครับผม ซึ่งรกแล้วก็ ไม่ได้ทรงเลยนะครับ ค่อนข้างจะตัดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า ปล่อยให้มัน สูงแล้วก็ กิ่งมันจะใหญ่ครับกิ่งต้นข่อยมันจะใหญ่มาก แล้วก็ ทำให้การตัดมันจะ ช้านิดนึงนะครับ นี่นะครับ เครื่องนี้ก็ ช่วยขึ้นแรงได้เยอะเลย พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ หน้าบ้านนะครับ ซึ่งเราก็ ตั้งศาลพระภูมิไว้ ที่หน้าบ้านหน้าทางเข้าด้วยนะครับ อยู่สวนมานานนะครับปล่อยนานเลย ค่อนข้างจะตัดยากนิดนึง ก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าไม่หนักมากเพราะว่าได้เครื่องตัวนี้ช่วยนะครับ ใครสนใจเครื่องแบบนี้ก็ลองกดเข้าไปดูที่ Lazada ได้นะครับก็ไม่แพงมากนะครับ ใช้ง่ายสบายด้วยครับ เสร็จแล้วนะครับผม ทรงพุ่มของต้นข่อย ซึ่งเมื่อกี้ก็ค่อนข้างจะรกแบบ รกถึงศาลพระภูมิเลยนะครับตอนนี้ก็สะอาดสะอ้านนะครับ หลังจากตัดเสร็จก็ มองจาก รั้วหน้าบ้านก็จะเห็น บ้านได้ชัดเจนนะครับจากที่ เมื่อกี้นี้ มีแต่ต้นไม้บดบังนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัด ทรงพุ่มตรงนี้มั่งนะครับผม อันนี้ก็ตรงประตูทางเข้าบ้านนะครับ รกทุกที่เลยนะครับก็ ค่อยๆตัดไปทีละนิดทีละหน่อยเพราะว่า แดดเริ่มมาแล้วนะครับช่วงนี้ คนที่ชอบปลูกต้นไม้ก็ไม่น่าพลาดนะครับไอ้ เครื่องตัดแต่งกิ่งตัวนี้นะครับ มันช่วยให้เรา ตัดแต่งง่ายสะดวกสบายด้วยนะครับ นี่นะครับผม ใช้เวลาตัดแค่เพียงแป๊บเดียวเองนะครับก็ เสร็จแล้วนะครับได้ทรงพุ่มแบบนี้นะครับ คือความชอบแบบนี้ก็เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพุ่มทรงกลมๆแบบนี้ ทั่วๆบ้านเลยครับ เดี๋ยว พาไปที่ ด้านหน้าบ้านมั่งนะครับ เดี๋ยวจะมาจัดการกับ พุ่มไม้พุ่มนี้นะครับ รู้สึกว่าจะรก แบบ มองไม่เห็น นี่นะครับผมต้นไม้หน้าบ้าน รู้สึกว่าจะรกแล้วก็ทึบมากเลย แล้วก็มาจัดการนะครับใช้เครื่องตัดกิ่ง แต่งไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ทำได้ หลายต้นหลายที่แล้วนะครับ แต่ถึงยังไงก็คงจะไม่เสร็จนะครับเพราะว่า จะไม่ทำมากนะครับค่อยๆทำไป วันละนิดวันละหน่อย วันนี้เอา ทรงพุ่มหน้าบ้าน กอนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับเครื่อง สะดวกสบายมากเลยครับ ถ้าเราใช้กรรไกรตัดเนี่ย มีเหนื่อยเลยล่ะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับบ้านผม ค่อนข้างจะรกมากเลย ว่า ผมชอบปลูกต้นไม้ครับชอบสีเขียวชอบความร่มรื่นนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ผมมักจะอยู่แต่ ที่สวนนะครับทำสวนหมาก อยู่ที่บ้านสวน จนลืมมาดู ไงครับผม ง่ายไหมครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วทรงพุ่ม จากที่เมื่อกี้เนี้ย รกแบบสุดๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับเครื่องซื้อมาจาก Lazada 2,000 กว่าบาทนะครับ 4-5 ปีแล้ว ถือว่าทนมากๆเลย วันนี้คงจะตัดเพียงเท่านี้แหละครับผม ยังมีอีกหลายๆพุ่มหลายๆกอนะครับเห็นไหมครับหน้าบ้านผมเนี่ย ค่อนข้างจะรกแล้วนะครับ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆก็ คงจะ สะอาดสะอ้านนะครับ เขียวร่มรื่นดีนะครับดีชอบปลูกต้นไม้ ครับผม สำหรับวันนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม